สวัสดีครับผมพบกับสายล่าคือเก่าครับพี่น้อง วันนี้ก็สิพาออกไปล่าครับผม เพิ่งทำความสะอาดเสร็จครับผม เพิ่งล้างลำกล้องไปพี่น้องแล้วก็เทสกลุ่มครับผม ครับอุปกรณ์ครับผมเก็บเรียบร้อยครับผม กำลังสิออกครับพี่น้องวันนี้ครับบ่ายสองครับผม อุปกรณ์ล้างปืนครับพี่น้องเศษทำความสะอาดครับผม มีเศษตะกั่วออกมานิดหน่อยครับผม มันบางทีมันคาลำเกี่ยวครับผม มันทำให้ยิงบ่ค่อยสิแม่นจั่งส่ำใดครับพี่น้องก็เลย ล้างทำความสะอาดครับผม เป็นที่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวสิพาไปล่ากันครับผมวันนี้ ถ้าใครที่สนใจอุปกรณ์เดี๋ยวผมสิปักลิงก์ไว้ด้านล่างครับผม นี่ครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันที่ หม้องเดิมครับผม ไปเลยกันเลยครับผม ฮอดแล้วครับผม มันนกนกบ่หลายครับพี่น้อง มันมาเกาะอยู่ ต้นนี้กับต้นนี้ตอนขี่รถมานะมันประมาณ บ่ถึงร้อยครับผมประมาณห้าสิบกว่าครับ โดยประมาณครับผม โอ้ ขาบงูสิงครับพี่น้อง โอ้ โอ้ มีขาบงูนำพี่น้องโอ้ อาสิมากินน้ำหม้องนี้ครับผม แม่นบ่พี่น้องแม่นงูสิงบ่ครับ ใบสักหล่นสิหมดแล้วพี่น้อง <laughs> ใกล้สิหมดแล้วครับผม นั่นมาครับมีบินอยู่ประมาณ ห้าสิบกว่าตัวครับผม ตื่นเสียงรถครับพี่น้องตื่นเสียงรถครับ มื้อนั้นมา ตีเบ็ดอยู่นี่ครับผม ยามมื้อแลงครับห้าโมงกว่าๆครับผมเลิกงานมาก็เลยมาตีเบ็ดครับพี่น้อง ก็ได้ปลา ปลาใหญ่ไปตัวหนึ่งครับผม กินบ่เบิดครับผมตัวมันใหญ่เกินครับ นกมาเกาะหลายครับผมมื้อนี้ก็เลยมาจักหน่อยครับผม ลองดูครับผมว่ามื้อนี้สิหมานบ่พี่น้อง สิหมานเหมือนทุกมื้อหรือเปล่าครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันครับ นกกระวักครับเนาะนกไก่นาครับผม ลองอยู่ทางนี้เลยเนาะ หน้านี้คือมาลองครับผม เราอยู่ซุ่มนี้ครับ นกไก่หน้านกกระวักนะพี่น้อง เงียบกริบเลยครับผม ปกติสิมาเนี่ยสิพ่อมีแล้วครับผม ตอนนี้เงียบเลยครับผม มาผิดเวลาเลยพี่น้อง กำลังบ่ายสองครับผม ปกติแล้วสักบ่ายสามถึงห้าโมงแลงครับผม แต่ละช่วงเช้าครับผม วันนี้มาแปลกแหวกแนวครับผม <laughs> ต้นสักมันใบสีมดแล้วครับผม เห็นนกง่ายอยู่ครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับผมสีมันบ่มันครับผม มื้อนี้กะ สู่ฮอตเย็นครับผมฮอตแรงเลยพี่น้อง ลองดูครับผมจะได้จักตัวครับ เรียบร้อยครับพี่น้องแต้มแรกครับผม มันคือเก่าครับผม นกมาเกาะพอดีครับพี่น้อง <laughs> กำลังสีงางครับผมป๊าบจิบเอา ลูกเบิดครับผม เกือบสิบ่ทันได้ยิงแล้วครับผม ลูกหมดโม่พอดีครับผม โม่คางพอดีครับผม ก็เลย ง้างแล้วก็ปอนไปลูกหนึ่งครับผม โอ้ตายตาย โอ้ เกือบสิบ่ทันได้ยิงแล้วพี่น้อง แต้มแรกครับผม อ๋อหมานครับไปเก็บก่อนพี่น้อง เลิกเบิดมือหมดโม่พอดีเลยครับ ประมาณเดือนหน้านี่เพิ่นก็สิตัดแล้วครับผมอ้อยครับผม น่าสิว่า โล่งๆอยู่ครับพี่น้องน่าสิหาง่ายกว่าเดิมครับผม ตาพี่น้องโลนมาทางนี้ครับผม แต้มแรกครับผมมันๆครับมันๆ ท่านได้ใส่ลูกอยู่ครับพี่น้อง <laughs> นกมาพอดีครับผม โอ้ สิบแปดแกนคือเก่าพี่น้อง งาง แก๊กเอ้าลูกเบิดครับผม นกกระสิบินครับผม ฝ่าวใหญ่เลยที่นี่ กว่านกบินครับ แต่ก็ดีครับผมแต้มแรกครับพี่น้องหมานอยู่ครับผม สิบนัดครับผม มีเหล็กดูดครับผมนี่เหล็กดูดสองตัวครับพี่น้อง โอ้ถือพี่น้อง โอ้ โอ้ถูกเต็มครับผม บ่อยู่ครับผม ไปแล้วพี่น้อง <laughs> ตกน้ำปลาอ้อยนู่นนะครับผม โอ้ ยิงถืออยู่ครับพี่น้อง แต่ว่า ลูกมันออกไปทางซ้ายครับผม ประมาณดอทสองดอทนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิปรับครับผม หมุนไปทางหน้านี่เส้นมันจะไปทางไปทางขวาครับผม ดึงขึ้นครับปั๊บ แต่ทางซ้ายนี่ต้องเอาลงครับผม ประมาณสามแก๊กครับพี่น้อง กดครับปั๊บ โอเค เดี๋ยวลองดูครับผม ที่เขาจุดเอกบอครับผม ตอนนี้ก็ เงียบกริบเลยครับผมบ่ายสามแล้วครับ <laughs> โอ้ยเสียดายพี่น้อง ยิ่งพลาดครับผม เดี๋ยวลองดูครับผม ปรับเป็นที่เรียบร้อยครับ ว่ามันสิเข้าหรือเปล่า ลองดู ดูรีเพย์แล้วพี่น้อง มันออกทางซ้ายประมาณสองดอทครับผม แต่ก็ นกมันตัวใหญ่อยู่ครับผม ในกล่องมันก็ ถ้ามือมันสีซ้ายนิดหน่อยมันก็คงจะ ว่าเป็นหยังนะพี่น้อง มันก็สิโดนอยู่ครับผม โดนถึกแต่มันถึกบ่เต็มครับผม ก็เลยบ่ตายครับพี่น้อง <laughs> โอเค เดี๋ยวรอดูครับผม ปรับแล้วไปที่เรียบร้อยครับผม สีขาวหรือเปล่าครับผม บางกิ่งไม้ครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง จุด X พอดีเป๊ะครับผม มันออกไปสองดอทครับผม ปรับก็ขึ้นมาแล้วครับ โอเคเลยพี่น้อง บางทีเวลาเราขี่รถมาครับผมกล่องมันอาจสิเคลื่อนได้ครับพี่น้องมันก็มีมีผลครับผมเพราะว่ามันถือกระแทกแน่ครับผมเดี๋ยวไปเก็บก่อนครับมันก็มีผลครับผมว่าเวลาเราขี่มาครับผมก็ยิงไปสังเกตไปครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิบ่หมานครับผม <laughs> มันก็เป็นความสามารถเฉพาะตัวครับผมทีนี้เราก็ต้องสังเกตครับตัวปืนครับผมมันออกซ้ายออกขวาครับผมเดี๋ยวมันสีบ่หมานเด้พี่น้องแต้มที่สองครับตกมาทางนี้ครับพี่น้องป๊าบครับผมเดี๋ยวหาก่อนครับผมอ๋ออยู่นี่ครับโอ้หาบ้านเจอพี่น้องโอ้ยครับยิงผ่านไปโตหนึ่งครับผมจะได้ครับสงสัยตัวเล็กฟุกครับพี่น้อง <laughs> จังหวะจังหวะนี้ไกลครับผมมันสิสั้นๆนิดหน่อยครับผมมันโยกครับผมอาจจะเข่าเป่าพอดีเป๊ะครับผมเดี๋ยวนั่งดูกันต่อครับผมเรียบร้อยครับผมแต้มที่สามครับพี่น้องเรียบร้อยพี่น้องตกครับผมดีครับผมตกไกลๆครับพี่น้องเต็มที่สี่ครับผมดีครับผมมันบินตกมาทางนี้พี่น้อง <laughs> ถึงบ่เต็มครับถึงบ่เต็มครับผมบินตกมาทางนี้ครับผม โอ้ไปแล้วพี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยวเก็บก่อนครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ถือว่าเต็มครับผม โอ้ดีมันแล่นมาทางนี้พี่น้อง ถ้าไปทางนู้นเรียบร้อยเลยครับ <laughs> โอเคครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ได้กินคือเก่าครับผม สี่แต้มครับผมยิ่งผ่านไปโต๊ะนึงครับผม เสียดายครับ มันก็มีแน่ครับผมยิ่งถึกแน่บ่ถึกแน่ครับผม <laughs> บางมือก็ หมานครับผม บ่มีผิดเลยครับผมปาบไหนปาบนั่นนะพี่น้อง มื้อนี้ก็ สี่แต้มครับผมหมานคือเก่าครับสำหรับมื้อนี้ครับผม ก็ออกมาก็ได้กินนะครับผม มองหมานครับผม มาย่ำไหนก็ได้กินย่ำนั่นนะครับ มื้อนี้ก็แบตโทรศัพท์สิหมดครับพี่น้อง <laughs> เก็บของก่อนครับผม ครับผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ใจหน้าคำนี้ผมเป็นกำลังใจครับพี่น้อง ก็ หนึ่งคนละหนึ่งไลค์ก็ยังดีครับพี่น้องเก็บของนะครับโอ้ มื้อนี้ก็ สี่แต้มครับผมมันๆครับ ออกมาประมาณบ่ายสองครับผมตอนนี้สี่โมงสิบนาทีครับผม พอแล้วครับผมสี่ตัวพอแล้วพี่น้องมื้อนี้ครับผม พอได้ลาบแล้วครับ <laughs> ส่วนมากก็ซีลาบครับผมแล้วก็ผัดเผ็ดครับผมสองเมนูครับผม มี บางอันคอมเมนต์เข้ามาครับผมว่าเฮ็ดเมนูยังกินครับผมส่วนมากครับผมก็สิเป็น ลาบครับผมกับผัดเผ็ดครับผม แล้วก็ ส่วนลูกสาวเพิ่นมัก ปิ้งครับผม ปิ้งแล้วก็ทอดกระเทียมพริกไทยแน่ครับผมนี่เปิดมักครับผม ใส่ รสดีครับผมแล้วก็น้ำปลาจักหน่อยครับผมมันเข้มๆครับผมเพิ่น สอบจังสันครับผม นี่นะครับ หาอยู่ของกินคือเก่าพี่น้อง ออกมาก็ได้กินคือเก่าครับผม โอ้ย ใช้ได้ครับมื้อนี้ก็ผ่านไปโต๊ะนึงครับผมแต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง มื้อหน้าก็มากันใหม่ครับผมมื้อนี้สี่ตัวพอแล้วครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมเดี๋ยวมื้อหน้าเจอกันใหม่ครับผมไปแล้วครับ มีมาอีกบอครับผม สิกลับแล้วครับผม <laughs> ครับมีมาที่จัดต่อพี่น้อง บางทีมาบ่รู้ตัวครับผมมาเกาะ แล้วก็นั่งใส่คนครับผมพอสิกลับเอ้ามาอีกแล้วพี่น้อง โอเคไปแล้วครับ